สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอเต้ดัมซิ่งครับ วันนี้เรามา เปล่าเร่งทำไมอ่ะ เอ๋ <laughs> โอ้ พอจับกล้องปุ๊บเร่งปั๊บ ทำชั่วโมงด้วยนี่ ทำชั่วโมงไม่ต้องเร็ว โอ้ นี่ทำชั่วโมงนะครับแต่ทำแบบเมา เออ <laughs> ตอนแรกตอนยังไม่จับกล้องก็ <coughs> ช้าๆครับ พอจับกล้องปุ๊บ อยู่ดีๆรถเร่งเครื่องเองเลยครับ วันนี้ตอนนี้นี่ บริเวณข้างๆนะครับมีแต่ เอ่อทุ่งนานี้เป็นน้ำหมดแล้วครับนี่ครับ เราจะไปขุดสระหลังต้นข่อยนี้นะครับ นี่ครับ เราก็ต้องทำการปูทางเข้าไปครับ ปูทางยังไงไม่รู้แหละแต่ก็ต้องได้อะ นี่ครับ หัวหน้าเริ่มทำทาง กำกับโดยบักษาครับบักษาว่ามันไปกำกับเขา นี่นะครับ ลวงนรกนะครับ โอ้ เอามาใส่ทางครับ เดี๋ยวเราจะเป็นรถบริษัทเที่ยวแรกนะครับ จะวิ่งได้ไม่ได้ครับ มาลุ้นกันครับ ปูทางแบบ แต่คือการปูทางเนี่ยเจ้าของที่เขาให้ทำชั่วโมงนะครับเพราะว่า แกให้เราทำชั่วโมง ที่ขุดคลองขึ้นใส่ทางแกด้วยครับไว้ปลูกต้นไม้ เราก็ไม่อยากให้เจ้าของที่เสียชั่วโมงเยอะนะครับ เราก็ทำแค่นี้ครับ แล้วก็ค่อยขอค่าน้ำมันแกนิดเดียวเดี๋ยวเราจะเอารถดำถอยใส่ดินเลย เอาแบบจัดจ้านเลย ใกล้จะเป็นความจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะเอ่อ ใส่ เสริมดินไปเรื่อย นี่ครับ ภารกิจของเราคือทำทางเข้าไปเอาข้างหลังต้นข่อย คอยดูว่าจะได้ไม่ได้ครับ มีปลิงเกาะอยู่ตรงรถนะครับ เปียกเปียกหมาดหมาดครับ โอ้ดินเปียกมากเลย โอ้ เรา คอยดูกันนะครับ ว่าจะไปได้ไม่ได้ ทางหฤโหด พี่คายถอยรถมาพี่คาย เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ไข่แกถอยรถมานะครับ <coughs>
แรงๆก็ได้ลูกไทยจะได้ไปไหว แน่นอนแน่นอน
เดี๋ยวให้
ได้ทะเบียนมาแล้วครับแรงมาก
พี่แจ็คพี่แจ็คลองเกรดนี้ดูหน่อยพี่แจ็ค จะให้พี่แจ็คลองเกรดดูนะครับว่า ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้ครับ แต่ผมว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำ เดี๋ยวก็ต้องได้ครับ โอ้แน่นครับแน่นแน่นแน่น แน่นอยู่ พอได้อยู่ครับ อืม ผมว่าพอได้นะ พอได้ไหมครับพอได้ไหมนี่พอได้ไหม ได้อ่าอ่าพยักหน้าละ อ่ะอ่ะ สามปุงกีพอได้นะครับได้นะครับแต่ผมว่าได้นะ เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ไข่เป็นคนลองจริงๆผมจะลองเองนะครับแต่ว่าผมถ่ายคลิปอยู่ ลองดูหัวความคิดของผมที่ช่วยกันคิดดูว่า จะถามว่าตึงไหมผมว่าตึงแน่นอนครับ ผมเสียสละรถผมเอง ไม่ต้องบดแล้ว อ๋อจะเดินบดอีก ผมว่าจริงๆไม่ต้องบดแล้วนะครับ อ๋อฉันไม่ได้บด จะเดินลงไปขุดตรงนั้น อ๋อ เป็นไร คลาสต่ำเกินบ่ จะรอดไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ จะไหวไม่ไหว คงต้องลดดินหน่อยครับ ผมให้ใส่เต็มที่เลยครับ เดี๋ยวเราจะ แก้ทางเอานะครับเป็นวิธีของทีมงานเรา อันนี้นะครับเนี่ยนามีแต่เปียกๆเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะทำวิ่งได้ไม่ได้ ทุกปัญหาย่อมมีทางออกครับ อ่ะ อีกสักมุงกีออกเลย อ่ะ เข็นหน่อยเข็นหน่อย เข็นหน่อยพี่ โอ้ไม่ไหวครับ เดี๋ยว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  ไม่ไหวนะครับ หนักเกินครับ ต้องลดดินครับ อ้าวเดี๋ยวจะเข็นแบบจริงจังเลยนะครับ อ้าว มันต้องลื่นอยู่แล้วครับเที่ยวแรก โอ้ ถือว่าโอเคครับ ได้ครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วครับต้องแก้ทางตรงไหน โอเคครับ เดี๋ยวดูทางนี้ก่อนครับเป็นยังไง ทางทางนี้จะไปรอดไม่รอด อ่ะรอดครับ ทางนี้แข็งใช้ได้ครับ โอ้สบายครับ โอเคครับนี่ภารกิจผมแก้ทางตรงนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต.เต้ดั้มซิ่งนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ